สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับสำหรับเซตนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นเซตน้ำแข็งที่โหดมากครับ นี่นะครับเป็น critical เราจะเน้น damage จากอาวุธ แต่ถ้าเราจะเล่นสายธาตุเนี่ยก็เล่นได้นะครับ สามารถเล่นสายธาตุด้วยการเปลี่ยนเสื้อตัวนี้ออก แล้วก็เปลี่ยน Falcon ตัวนี้เป็นพวก Heavy Duty นะครับ แต่ผมเล่นสายนี่แหละสาย critical เนี่ยมันเหมาะกว่าครับ ดูนะ เราจะจัดเซตเต็มให้นะครับประการมาก่อนฟึบยิงธนูมาปึ๊บปล่อยหมาแล้วยิง นี่ครับ นี่จะเป็นเซต Immortal Ice นะครับ เป็น Immortal Frost Vortex ด้วยความที่ตัวอธิบายเกียร์กันสักหน่อยว่า Icy Rain ตัวนี้นะครับ มีคุณสมบัติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเรายิง Critical เนี่ย มีโอกาสติด Frost Vortex ซึ่งเมื่อ Frost Vortex ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ย ก็จะ reload สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของกระสุนของเราให้ให้โดยอัตโนมัติเลย แล้วตัวนี้นะครับเราจะใส่เป็น Falcon Hat กับ Deviant Expert ครับ ใช่ครับ เสริม Status Damage นะส่วนตัวนี้ก็ยิ่ง Frost Vortex นาน damage ยิ่งแรงขึ้นครับศัตรูอยู่ใน Frost Vortex นานเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงขึ้น อันนี้เป็น Ki Amplifier ครับ ถ้าใครไม่มีหรือว่าอยากจะเล่นเป็นสาย สายสายธาตุแทนเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเซตนี้เท่าไหร่ เซตนี้เหมาะกับสาย cri มากกว่า ส่วนพระเอกหลักๆของเรานะครับ ก็อยู่ที่ตัวนี้ครับ Icy Rain ตัวนี้นะครับจะใส่ Frosty Blessing ไว้ครับ ทุกๆ ครั้งที่ Frost Vortex หายไปเนี่ย เราจะได้รับพลังชีวิตคืน สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วฟังความถี่ ฟังความถี่ของของการ cri ของเรานะ อันนี้ผมจะไม่ยิงธนูเพื่อเสริม cri เรานะ เราทำแค่นี้พอแล้วก็ใส่ นี่ครับ ตัวนี้เลยครับ ผมบอกเลยว่า เป็นเซตที่โหดมาก เราสามารถยืนแทงบอสแล้วก็ยิงชิวๆได้เลยครับ เพราะว่าไม่มีใครเอาเราลงได้ครับเซตนี้ damage ของเราก็พอสมควรครับ มีทั้งน้ำแข็ง มีทั้งอะไร ยิ่งเราเสริมตัวนี้เข้าไปด้วยนะ โอ้โห เนี่ยดูดิ นี่ครับสำหรับสายน้ำแข็งนะ mod ที่ผมใช้เนี่ยหลักๆก็จะคล้ายๆกับตัวไอ้นี่แหละครับ เราใช้เป็น Frost Tactical Vest ตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็ทำให้สร้าง Ice Spike ขึ้นมาครับ แล้วก็เป็น Deviant Expert ใช่ไหมปึ๊บปึ๊บที่เหลือเราก็ใส่ mod คล้ายๆของเดิมเลยครับเนี่ย Status Amplification ตัวนี้นะ หลักๆแล้วมันอยู่ที่ crit rate ของผมครับ คือ crit rate ของตัวละครผมเนี่ยมันสูงมากจนจนมันทำให้ปืนนี้มันดูโกงไปเลยอะ เนี่ย crit rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้าเราเสริมธนูเข้าไปอีกเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ เนี่ย บวกกับ damage ของขวานปุ๊บ แล้วก็เรียกหมาอีกปุ๊บ เท่ากับว่าเนี่ย ดี พี เอส ผมก็เลยสูงมาก ดี พี เอส เราก็เลยสูงมาก damage ธาตุของเราก็สูงพอสมควรด้วยครับ บอกเลยว่าเซตนี้เหมาะมากสำหรับคนที่แบบโซโล่แล้วแบบสาย chill อ่ะ ไม่ค่อยอยากไปทำอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่แล้วเป็นของม่วงครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่เป็นของม่วง ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่มี Lone Wolf เนี่ย เราสามารถใส่ Heavy Duty เข้าไปแทนได้ แต่ว่ามันก็จะลด crit rate ลงไปนิดหน่อยครับ แต่ก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ถ้าเราใส่ Heavy Duty อ่ะ ตัวธาตุเราจะแรงกว่านี้ครับ หรือจะใส่ Falcon สามชิ้น Heavy Duty สองชิ้นก็ได้ครับ สำหรับเซตนี้นะ นี้จะเป็น Cradle ที่เราใช้นะครับ ก็จะมี Handgun Enchantment กับ Shotgun Enchantment นะ เพราะเซตนี้เราใช้ลูกซองไฟด้วย ใช้ Automatic Weapon ด้วยครับ แล้วก็เป็น Deviant Master ครับ ของประจำ อันนี้จะเป็น Brawl Boost ด้วยเผื่อเอาไว้ยิงคนนะครับ เราได้ถึกขึ้น Tactical Combo ครับ Reload แล้วยิงแรงขึ้น ตัวนี้ยิงเข้าจุดอ่อนแล้ว ยิง Status Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้เมื่อเราสังหารด้วย Frost Vortex หรือว่า Burn Damage เนี่ย เราจะได้ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ damage เผาเนี่ย stack สามครั้ง อันนี้เอามาใช้คู่กับขวานครับ ขวาน Fortress นะ